วันนี้วันที่ สามสิบมีนาหก ห้านะคะ ดูเห็ดละโงกออกที่สวนป่าพุทธธรรมค่ะ น่าแปลกไหมปีนี้เห็ดละโงกออกเดือนมีนา เออ ฝนฟ้าจะเปลี่ยนฤดูกาลจริงๆแล้วเนี่ย เห็ดที่คุณแม่ปลูกไว้นะคะ ออก อะไรอะลูก เจ้าแมวก็วิ่งตามหลัง เนี่ย อันนี้เท่าแล้ว ดูสิขี้ดินก็แข็งแข็งนะน่ะฝนตก นะ นะ ไม่เก็บหรอกว่าให้เป็นเชื้อต่อ นะ หืม หืมอะไรลูก มาดู เป็นเชื้อต่อไปเลยเนาะ เปื่อยแล้ว ให้เป็นเชื้อ ออกต่อไปปีหน้าจะดกแน่เลย เต็มเลย เออกับเห็ด สายฟ้ามตามแต่ยาย โอ้ไผ่ลำใหญ่ล้มอีกแล้ว ล้มเอง นู่น ให้เป็นเชื้อต่อไป เห็ดละโงกเหลือง จูมงามซะด้วยสิเนี่ย ยังมาเก็บเจ้าหรอกปีหน้า มา สวนป่าพุทธธรรมดูต้นยางร่มรื่น เหมาะแก่เห็ด ละโงกออก นู่นบานเต็มเลย เห็นไหม เห็ดละโงกขาว นู่นอีก เห็ดละโงกเหลืองออกที่สวนป่าพุทธธรรม คุณแม่เอามาหว่านเมื่อปีหก ศูนย์ ดูซิดูซิ ให้เป็นเชื้อก่อนนะคะ อันนี้ยิ่งดอกใหญ่ ไว้ให้เป็นเชื้อก่อนปีหน้าค่อยเก็บกิน วันนี้ที่สามสิบมีนาหก ห้า ดอกใหญ่เบ้มเลย ลุกมา ใต้ต้นยาง เยอะเลย เนี่ยใต้ต้นยาง ใต้ต้นยางเห็ดละโงกเหลือง เป็นกอเป็นกอเลยแม่แหลบ
นั่นแล้ว
เรียกยายพันธุ์มาดูดู
ยายมันเบิ่งแม่มันเบิ่งเฮ็ดแม่เบิ่งเบิ่งเฮ็ดเป็นกอเป็นกอฮั่น
เขาบอกว่าถ้าปลูกยางไว้ที่บ้านก็จะได้กินมันมัน
กายมาลูกกายมาได้นะยี่สิบกว่าดอกอะจุ่มเดียวกัน
อืม
ที่เลี้ยงละ
เนี่ย มีเบิดเลย
โอ้ งามโอ้ มันพ่มดู
เนี่ย เป็นดอกไม้เลย
เงา มันต้องมีพุ่งมันต้องสันสัน
ไม่อย่างอะไรเห็นอย่างเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวยายจะไปสอยกิ่งไผ่ ฮะให้ทำไม
อยากดู
เอา ป่ายางสวนพุทธธรรม ที่คุณแม่ปลูกสวนป่านี้ค่ะ ได้ผลแล้วเห็ดละโงกออก เมื่อปีนั้นเอามาหว่านเอาเชื้อมาหว่าน ออกเป็นกอเป็นกอเลย ปีนี้ก็ยังไม่เก็บหรอกปีหน้าให้มันออกอีกปีอันนี้ทิ้งไว้ให้เป็นเชื้อก่อน เนาะลูกเนาะ มันจะให้ทำไมล่ะฟ้า ร้องทำไมลูก เดี๋ยวยายจะไปสอยกิ่งไผ่ ร่มรื่นจังเลยป่านานาพันธุ์ มีทั้งต้นยาง มีทั้งต้นสน มีทั้งต้นตะเคียนอันนี้ต้นตะเคียนค่ะ สารพัดนานาพันธุ์แล้วมันจะรวมพล มีทั้งกอไผ่ ทั้งหน่อไผ่โอ้ยอุดมสมบูรณ์ เนี่ยเห็ด เห็นไหมเนี่ยดกด้วยนี่ เออ เนี่ย แต่ไม่ได้มาเก็บเลยอะ ผักก้านตรงอย่างงาม ลูกร้องทำไม หืม อยากนอนแล้ว